นิทานเรื่องตัวอุบาท นานมาแล้วได้มีพระราชาเมืองหนึ่ง ทรงได้ปลอมพระองค์ ไปดูทุกข์สุขของชาวบ้าน เสด็จไปตามถนนผ่านตลาด ร้านค้า จนถึงคฤหาสน์หลังใหญ่โต ระโหฐานหลังหนึ่ง มันได้ถูกทิ้งรกร้างชวนให้แปลกใจ ถามชาวบ้านก็บอกตรงกันว่า บ้านนี้ถูกตัวอุบาทลง ตัวอุบาทรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ทรงตั้งคำถาม แต่ชาวบ้านก็ตอบไม่ได้ พระองค์จึงได้กลับมาที่ราชวัง เพื่อมาสอบถามกับเหล่าเสนาอำมาตย์ในท้องพระโรง แต่ก็ไม่มีใครตอบได้เลยสักคน เมื่อเป็นเช่นนั้นราชาจึงได้ทรงพระพิโรธ ออกคำสั่งให้เสนาใหญ่ ไปหาตัวอุบาทมาให้ดูให้ได้ ให้เวลาภายในเจ็ดวันเท่านั้น คำสั่งของพระราชานั้นถ้าทำตามไม่ได้แล้วละก็ หัวก็จะหลุดออกจากบ่าอย่างแน่นอน เสนาใหญ่ก็ตระเวนถามไปทั่วบ้านทั่วเมือง หกวันก็แล้วแต่ก็ยังหาคนที่เคยเห็นตัวอุบาทไม่ได้เลยสักคน ขืนกลับไปกราบทูลแบบนี้ก็มีแต่ตายลูกเดียว ว่าแล้วเสนาใหญ่ จึงได้ตัดสินใจ เดินเข้าป่าไป หวังไปตายเอาดาบหน้า เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนได้บังเอิญไปเจอเข้า กับอาสมของฤาษีผู้เฒ่าคราวยาวตนหนึ่ง เสนาใหญ่ได้กราบพระฤาษี แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังไปตามตรง ฤาษีได้ฟังจึงพูดว่า เรื่องแค่นี้เองหรือ เสนาใหญ่ได้ฟังเช่นนั้นก็เริ่มเห็นทางรอด พระฤาษีก็สั่งให้เสนาใหญ่ ไปตัดกระบอกไม้ไผ่มาปล้องหนึ่ง ที่มีปล้องยาวราวแขนเศษ หลังจากได้มาแล้ว ฤาษีก็นำไม้ไผ่กระบอกนั้น เข้าไปในอาสม สักครู่หนึ่งก็ถือเดินออกมา ก่อนที่จะพูดว่า ปล้องไม้ไผ่นั้น มีใบไม้อุดปากกระบอกไว้มิดชิด ต้องระวังให้ดี ตัวอุบาทตัวนี้มันไวมาก ห้ามเปิดดูมันเป็นอันขาด ถ้าไม่อย่างนั้น มันอาจจะหนีไป ก่อนที่จะถึงมือราชาก็เป็นได้ สิ้นเสียงกำชับของพระฤาษีแล้ว เสนาบดีก็ประคับประคองกระบอกไม้ไผ่ด้วยมือทั้งสองข้าง เดินกลับไปยังพระราชวัง แล้วได้กราบทูลกับพระราชาตามที่ฤาษีได้บอกไว้ พระราชาได้ฟังเช่นนั้น ก็สั่งให้เปิดท้องพระโรง เรียกเสนาอำมาตย์ ให้มาดูตัวอุบาทให้เห็นกับตา ไปพร้อมๆกัน เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วพระองค์ก็ได้ทรงดูเป็นคิวแรก โดยเริ่มจากการดึงใบไม้ที่อุดปากกระบอก ก่อนที่จะก้มลงไปมองภายใน แต่กลับพบว่า กระบอกนั้นมืดตึ๊ดตือ ทรงพยายามเพ่งมองเท่าไหร่ ก็ยังไม่เห็นตัวอะไรสักตัว เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงได้ทรงลองเขย่าดู ได้ยินเสียงดังคลุกคลุกแล้วก็ทรงมองเข้าไป คราวนี้พระราชาก็ทรงเห็น เออฉันว่านะ ตัวอุบาทตัวนี้ มันหน้าตาเหมือนกับกบเลย พูดจบพระองค์ก็ทรงยื่นกระบอกให้กับอำมาตย์คนที่อยู่ใกล้ที่สุด ให้ดูเป็นคนถัดไป อำมาตย์ก็กล่าวว่า กระหม่อมเห็นเป็นตัวอึ่งอ่างพะยะค่ะ เสนาน้อยใหญ่ก็ดูต่อๆกันไป บางคนก็เห็นเป็นกบ เหมือนกับพระราชา แต่บางคนก็เห็นเป็นตุ๊กแก แต่หลายเสียงนั้น เกิดเห็นพ้องต้องกันว่า ตัวอุบาทนั้น เหมือนกับจิ้งจก แต่ก็มีไม่น้อยเสียง ที่ยืนยันว่ามันเหมือนตัวอึ่ง พระราชาก็ปล่อยให้เสนาอำมาตย์ได้เถียงกัน ผู้เฒ่าเริ่มเสียงดัง เอ็งมันเด็กเมื่อวานซืน จะไปรู้อะไรเล่า ผู้น้อยได้ฟังก็ไม่ยอม ลุงนั่นแหละแก่แล้วกลับไปเลี้ยงหลานดีกว่า จนกระทั่งเสียงทะเลาะนั้นดังลั่นไปทั่วท้องพระโรง พอพอแล้ว จบกันได้แล้ว พระราชาตัดบท ข้ารู้แล้ว นี่ขนาดมันอยู่ในกระบอกนะ มันยังออกฤทธิ์ได้ขนาดนี้ มันทำให้พวกเราแตกแยกกันขนาดนี้ ถ้ามันหลุดออกมาจากกระบอกได้แล้วล่ะก็ ทั้งบ้านเมืองของข้า ก็คงชิบหายวายวอดเป็นแน่แท้ เมื่อตรัสจบแล้ว ก็รับสั่งให้เทตัวอุบาท ออกมาดู สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้น ก็คือชานหมากคำเดียวเท่านั้น นิทานเรื่องตัวอุบาทหลวงพ่อวัดราชโอรสพระธรรมกิตติวงศ์ทองดีสุรเตโช เล่าไว้ในหนังสือกิจดั่งได้สดับมา ลำดับเรื่องที่เก้าสิบห้าฟังอีกครั้งก็ยังเพลิดเพลิน